สวัสดีครับผม คลิปนี้เราก็มาพี่น้องทุกท่านมาชมที่วัดป่าอนุสรณ์วรารามบ้านแจ้งทับม้าตำบลนางามอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นครับ ไปชมกันเลยครับ ก็ไปชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ทุกคนได้กล่าวขานกล่าวอ้างกันว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งนะครับ ที่ทุกคนได้รับโชค รับทรัพย์ร่ำรวยกัน ก็พ่อแม่ห่มขาวชุดขาวของวัดถ้ำภูผาแดงอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นก็ได้เดินทางเข้ามา ดูสถานที่วัดป่าแห่งใหม่ในสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็เต็มไปด้วยการต้อนรับที่อบอุ่นครับผม เราไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยครับ ครับผมบัดนี้เราก็ได้เดินทางเข้ามาถึงสถานที่ ดอนปู่ตาแห่งนี้นะครับ เป็นปู่ศูนย์ ปู่ศูนย์พาโชคครับร่ำรวยกันไปหลายคนแล้วครับ พาญาติธรรมสายบุญ เดินทางเข้ามากราบสักการะนะครับ ของ พ่อแม่ห่มขาว วัดถ้ำภูผาแดงอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นครับ ผมกับญาติธรรมหลาย ๆ พื้นที่ ก็เข้ามาดูแล ภายในด้วยกันครับผม กราบสักการะอีกครั้งครับที่ วัดป่า บ้านแจงทับม้า ตำบลนางาม อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่นครับ ผมกับพ่อแม่ห่มขาวชุดขาว ที่กราบสักการะบูชา สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เรื่อยมา ก็ พากันถูก โชคนะครับ รับทรัพย์ร่ำรวยกัน
เพิ่มบารมีให้ปู่
เพิ่นสิพา
มี